ให้สันนี่ อ่ะโอเคออกแล้ว สวัสดีค่ะป้าป้านายังสวัสดีค่ะยกมือสวัสดีก่อน ยกมือสวัสดีก่อน ยกมือสวัสดีก่อน
ทำแล้ว
ค่ำแล้วค่ะ ค่ำแล้วพนะลูกข่อยอะไร กล้องมันเป็นมัวๆพี่น้อง เพราะว่ามันอากาศ ข้างนอกมันหนาวแอนเดดแล้วเปิดประตูออกแล้วเอาของออกไปข้างนอกอากาศมันเย็นไปที่นี่ความเย็นมันเลยถือโทรศัพท์มันเลยถือกล้องมันเลยเป็นคือจัง ความ เย็นถือโทรศัพท์มันเลยเป็นมัวๆไหมคะ ค่ำแล้วพนะลูกข่อย เลิกดอกกิด เอาลูกอะ สงสัยไม่ได้สตอมั้งเนี่ยร้านไทยส่งมันเสร็จมาบอกสตอบ่มีหาช่างหมักสตอเข้าไปหาถุงบ่มีหากำ
แม่
แต่เราได้สตออยู่อ่ะ
อีก อีก
พูดก่อนหมักมังคุดค่ะ
มามาคุกชา
อ่ะ ลูกอ่ะ โอ้ย มาคอยก็ได้ยังสิกินเอียงน้ำเขาดอกไม่เอาหรอกลูก เห็นไหมลูกเห็นไหมน้องหนูนารู้ไหม ถ้าหนูไม่เกิดเป็นคนไทยเป็นลูกมีแม่เป็นคนไทยอ่ะหนูไม่ได้กินนะลูกถ้าหนูเป็นลูกฝรั่งหนูไม่ได้กินมังคุดหนูไม่ได้กินลำไยนะ หนูไม่ได้กินเงาะหนูไม่รู้จักหรอกนอกจากว่าหนูโตขึ้นหนูจะไปเมืองไทยหนูถึงจะรู้จักผลไม้พวกนี้ผลไม้เมืองไทยมีทุกอย่าง ประเทศอื่นไม่มีกินมีประเทศไทยนี่แหละมีกิน มีประเทศไหนมีหมักเงาะมีประเทศใดมีหมักมังคุด มีประเทศใดมีหมักลำไยเห็นไหม อร่อยไหมคะ หมัก
น้ำมัน
หมักเงาะอันฝรั่ง จะเป็นหมักเงาะที่มันหมักอีหยังพอเห็นอยู่อีกา
Let's try some this.
หมักลำไย คนดำดำดำเหล่กดตดดำ
Let's try
มาแกะให้
this.
เลิกจากดอกกิบได้พี่น้องนี่มอมแมม เดี๋ยวจะต้องให้อาบน้ำวันนี้ไม่ได้อาบน้ำ3 วันแล้วมันหนาววันนี้จะบังคับให้อาบน้ำ เข้าใจไหมลูก เนี่ย เมืองไทยเรามีของกินทุกอย่างเลยประเทศไหนไม่มีหรอกประเทศไทยเรามีโอ้ มังคุดนี่โคตรอร่อยเลย ตอนเป็นน้องหนูนะมาม่ากินเป็นรถอัน3 ล้อพอดีเนี่ยน้องหนูนะ เนี่ยมาม่ากินหมักมังคุดเนี่ยเมารถ หมักมังคุดเป็นเครื่องรถพอดีว่ามันปากเป็นทีละ20 โล25 โล ขนไปบ้านเจ้าของหมักมังคุด
มาม่ามาม่าหนูเห็นไหม
เอา เห็นค่ะ อย่าไปดูมันเถอะมาม่าไม่ชอบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะก็กิน รถ3 ล้อแล้วข่อยเมาทีละ25 โล30 โลพระเจ้ามาขายนี่ข่อยเมาเครื่องรถกระบะเลยข่อยมักบักมังคุดตอนมีนางอันนี้ ตอน7 เดือนไปอยู่บ้าน2 เดือนไปอยู่เมืองไทย2 เดือนแล้วก็ มาสวีเดนไปไปมามานะช่วงทง อ่ะ อาบน้ำนะวันนี้นะ จักหน่อยก็นอนด้วยนี่
Vad gör du, pappa?
ไอ้ป๊าป๊า ป๊าป๊าขนของออกข้างนอก ป๊าป๊าขนของออกข้างนอก เห็นปะ ขนโต๊ะออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็ให้เขามาเอาของ ครับป๊าป๊า แล้วขนของออกข้างนอก โอ๊ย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  เอาอีกไหมคะ เอากินอร่อยปะเอาตรงนี้ มือปุ่มๆหน่อยๆ โอ้ยมือปุ่มๆหน่อยๆ โอ้ยบอกยายที่ยาย บอกยายซื้อองุ่นโอ้ยซื้อหนูกลับบ้านซื้ออะไรไว้ให้หนูซื้อจักรยานหน่อย ไปเรียน อยู่บ้านจากเดือนหนึ่ง ไปเรียนกับมูนะลูกเนาะ ไปอยู่บ้านนอกไปขุดปู ขุดเขียดกิน ไปขุดอีกระปูขุดเอ็นบักหอย อยู่น้ำนาเขากินนะลูกเนาะมาม่าพาไปปลูกผักอีเลิศกิน ปลูกผักอีเลิศออม ป่าออมหวกกินอยู่บ้านเขาจักเดือนหนึ่ง เอาบ่ไปเนาะ ไปกัดเม็ดมันทำไมหนูกินเม็ดมันไม่เป็น
ตบ
กินเม็ดเล็กๆมัน
ไป
กินเม็ดเล็กๆมัน แม่นางอุยาลา อาบน้ำในวันนี้ไม่อาบน้ำเดี๋ยว จัดการ เผาขนเลย ให้ไปเด็กกสิบังคับอาบมันนี่พอได้อาบน้ำ3 มื้อแล้ว นะพี่น้องอยู่เมืองนอก ตอนเห็นเป็นเด็กน้อยหมักลำไยที่มันตก เวลาเขามากลับมาจากโรงเรียนไหมเห็นแม่นบักลำไยเห็นบักมังคุดเนาะ คือเห็นความมันเป็นเด็กน้อย ลูกจากหมักลำไยตอนเป็นเด็กน้อย จำภาพได้จำภาพว่า เลิกโรงเรียนมาอีพอซื้อบักลำไยบักมังคุดบักเงาะไว้ให้ลูกกิน บักทุเรียนกินบ่เป็น มันเป็นหน่วยใหญ่ๆอีแม่ก็เอาสากกระเบียเอาไม้ตีบักทุเรียนกินบักทุเรียนบ่เป็น ตั้งแต่ ข่อยได้อายุจักปี6 ปี 7 ปีกินบักทุเรียนบ่เป็น อ่ะโอเค ซุมื้อนี่กินฟาดมันเลยของแซ่บ ไม่ลูกเห็นปะ เนี่ยหนูถ้าหนูเป็นคนสเวนเลยอ่ะพ่อเป็นสเวนแม่เป็นสเวนเนี่ยหนูไม่มีวาสนาได้กินบักมังคุดตอน4 ขวบหรอก รู้ปะ เพราะว่าฝรั่งเขาบ่มีบักมังคุดโอ้ยพี่น้องเอ้ย
Yeah, I can go inside under.
อ๋อโอเค อ่ะอันนี้เม็ดเล็กอ่ะ จับก่อน มาม่าไปขนโต๊ะช่วยป๊าป๊าก่อนโอ้ยขนโต๊ะซอยผัวก่อนด้วยพี่น้อง <laughs>